ผ่านมานี่แยกบ้านระหาร เห็นป้ายหนังคายอ้อ ลองเข้าไปเบิ่งในบ้านระหารว่ามีหนังบ่ คายอ้อว่าซั่น คันลักษณะจั่งซี้ก็ต้องเป็นหนังล้อมผ้าล่ะ ไปเบิ่งว่าหนังมาแต่ไส บริการใดมาล้อมผ้า คายอ้อว่าซั่น คิดพ้อยุคแต่ก่อนเนาะ หนังล้อมผ้ายุคสมัยบุรีรัมย์แต่กี้ก็สมศักดิ์ภาพยนตร์ ไทยสงวน ไทยสตาร์ หลายๆ บริการหนังล้อมผ้า คิดพ้อบรรยากาศเก่าๆ ลองตามไปเบิ่งครับ หนังคายอ้อว่าซั่นว่า มาพ้อแล้วครับ แสงชัย WN เสนอคายอ้อ คืนนี้นะครับ เพิ่นเก็บบัตรผ่านประตู 40 บาท หนังดัง อย่าพลาดนะครับ พ้อแล้ว พ้อเจ้าของหนังแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
มาอะไรเนาะครับเนาะ
ได้ยินข่าวว่ามีหนัง เห็นมาป้าย อ๋อ ผ่านมาหั่นก็เลยว่าพ้อ
คายอ้อ คายอ้อ
หนังมื้อนี้เนาะ
หนังใหม่ หนังใหม่ครับ
เออ ครับ
มาให้กำลังใจเด้อ
เป็นหนังดังนะครับ จากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เฮา แสงชัย หลายๆ ท่านนะครับ ได้ลงคลิปลงหยังไปแล้วล่ะนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องหนังปานใด มื้อนี้มาพ้อเพิ่น ซึ่งช่องของผมก็เป็นช่องน้อยๆ เนาะ ก็ติดตามนะครับ มื้อนี้เพิ่นมาฉายอยู่ที่บ้านระหาร อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาไกลนะครับ เพิ่นมาจากหนังของดีจากเมืองบุรีรัมย์นะครับ แถวบ้านโกกขี้หนู แถวชุมเห็ดนะครับ แสงชัยภาพยนตร์ เป็นหน่วยหนังที่ค่อนข้างสิได้รับความนิยมจากพี่น้องเขตทุ่งกุลากัน เพราะว่าเพิ่นตามฟังข่าวนี่เพิ่นมาดูเลยครับ แถบชายแดนระหว่างร้อยเอ็ด ชายแดนระหว่างสุรินทร์ร้อยเอ็ด ทางฟากข้ามมูลมาฝั่งพี้นะครับ นะครับ ตั้งจอ โอ้ จอเพิ่นขนาดสวยงามเลยครับนี่ กำลังสวยงาม แสงชัย คนบ้านก็คงสินำเสนอละติ จากบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นกำลังสิลงจอ สวยงามนะครับ ระบบเครื่องเสียงเพิ่น เป็นหนังดังในรอบปี นี่ก็คายอ้อแล้วนะ ดังในโซเชียลอีหยังเฮาเป็นของบอสโจเพิ่น ผมก็ได้เบิ่งได้ชมแล้วล่ะ ตั้งแต่มื้อแรกๆ อยู่ที่โรบินสันสุรินทร์ มื้อที่สองมั้ง ผมเบิ่งมื้อที่สองนะครับ มื้อนี้ถึงมีหนังแล้วยังสิมีของละเล่นเด็กน้อยอีกนะครับ งานไอ้อำเภอกระสัง มื้อใดก่อนครับ
โอ้ วันที่ 6 ธันวาครับ วันที่ 6 ธันวา
เป็นงาน
งานงิ้วครับ งานงิ้ว
งานงิ้ว มีหนังเฮาฉายนำบ่
หนังผมบ่ได้ไปครับ ส่วนมากจะเป็นพวกคอนเสิร์ตร้านเบียร์
อ๋อ ครับ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นผู้เจ้าของ
เอาทุกอย่างครับ
ประมูลงาน พี่น้อง
จัดออแกไนซ์แน่ รับงานไฟประดับแน่
อ๋อ
เอาหมด
ครับ
อันใดว่ามันเป็นเงินก็เอาหมด
พี่น้องมีการมีงานก็สามารถติดต่อเพิ่นได้
นั่นละ ตามเบอร์ข้างรถนั่นละ
ครับผม
ครับผม
บ่ว่าสิเป็นงานวัดจังซี่ งานวัดพี่น้องสังเกตเด้อ งานวัดเฮานี่ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้ พี่น้องสิฉลองโบสถ์ ฉลองศาลา หรือพัดยศหยังต่างๆ จังซี่นะครับ ก็สามารถที่ติดต่อเพิ่นให้เพิ่นไปจัดงานจัดหยังให้ ไฟประดับหยังต่างๆ นี่ได้หมดนะครับ เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่อยู่ ก็ถือว่าอำเภอเมืองบุรีรัมย์ล่ะนะครับ เบอร์โทรเบอร์หยังเพิ่น มื้อนี้เพิ่นมาฉายอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ อยู่บ้านระหาร หมู่ 10 ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เอา อย่าลืมติดตาม แล้วก็พี่น้องอยู่ใกล้ๆ เขตนี้ก็มาเบิ่งได้นะครับ หนังคายอ้อก็เบิ่งหนังล้อมผ้าย้อนยุคดั้งเดิมของเฮานะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ